สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงงานฝีมือของไทยที่ต้องบอกว่าเป็นงานลวดลายวิจิตรการตาของลายไทยที่จะเอาไปใช้ในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานพุทธศิลป์หรือออกแบบลายหรืองานหัวโขน <laughs> โอ้โห ต้องบอกว่าเหนือมนุษย์จริงๆนะครับ คือด้วยความที่เรามีภูมิปัญญาของเราอยู่แล้ว แล้วก็ความรู้ของเราเนี่ยต่อยอดมาเรื่อยๆ ประกอบกับความรู้สมัยใหม่เรื่องของการใช้ สาม ดี พวกงานตอนนี้ก็จะมีพวกศิลปิน สาม ดี มาทำงานพุทธศิลป์ ซึ่งงานพุทธศิลป์เนี่ยมันก็จะคล้ายๆก็คือจะเป็นงานเกี่ยวกับพวกลายไทย ซึ่งมันก็จะ มีก็เป็นกลุ่มเดียวกับทางงานออกแบบหัวโขนนี่แหละ เพราะหัวโขนนี่ก็จะใช้ลายไทยเหมือนเป็นงานพุทธศิลป์อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานพระพุทธรูป งานพระศิวะ หรืองานหัวโขนอะไรต่างๆ แล้วต้องบอกว่างานนี้ ต้องบอกว่าศิลปินของเรา ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเขาต้องมีพื้นฐานของงานปั้น แล้วก็บวกกับโปรแกรมพวก สาม ดี อะไรต่างๆ ทำงานศิลปก็คือเหมือนเป็นงาน สาม ดี ออกมาเลย อ่า เพราะเป็นศิลปิน สาม ดี ด้วย แล้วก็มีความสามารถเรื่องลายไทยด้วย ทำหัวโขนทศกัณฐ์นะครับ อ่า ซึ่ง อ่า เขาจะมีการบอกไว้ว่าเป็นราวณะ ราวณะก็คือตัวละครฮินดูก็คืออ้างอิง ถ้าเทียบเคียงก็คือทศกัณฐ์นั่นเองมาจากรามายณะ โอ้โห ต้องบอกว่าเหนือมนุษย์นะครับ งานละเอียดมากๆ คือการทำหัวโขนเนี่ยอย่างที่เราทราบมันก็เป็นแบบนี้ อ่า เป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วก็เป็นภูมิปัญญาของไทยอยู่แล้ว แต่ว่าเราสามารถพัฒนาความละเอียดของการทำหัวโขนให้ละเอียดมากขึ้นได้ เป็นแบบนี้เลยครับ หัวโขนหน้าทองด้วย ต้องบอกว่าไม่แค่วิจิตรเท่านั้นนะครับ มันไม่ใช่แค่วิจิตรศิลป์หรือเป็นหัวโขนแบบวิจิตร แต่มันแบบว่าสุดยอดนะครับ วิจิตรแบบละเอียดเลย <laughs> ซุปเปอร์นะครับ สุดยอดวิจิตร แล้วงานเนี่ยละเอียดมากๆ เพราะว่า งาน สาม ดี เนี่ยเขาสามารถขยายสเกลไปเรื่อยๆ ให้ทำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ให้มันสวยงามเหมือนเป็นงาน เอช ดี เลย เป็นหัวโขนธรรมดาไม่ได้นะครับ ต้องเป็นหัวโขนแบบ เอช ดี Full เอช ดี ก็ว่าได้แบบ สี่ เค เพราะว่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยเก็บหมดเลย เรามาดูรายละเอียดกันใกล้ๆครับ โอ้โห คือระดับสายตามนุษย์เนี่ยทำไม่ได้แน่นอนครับ แต่ว่าเราสามารถเอาไปขยายในคอมแล้วก็ใส่รายละเอียดแบบนี้ได้ ดูนะครับ มันละเอียดมาก ดูกันแบบเต็มๆนะครับ โอ้โห เดี๋ยวจะขยายให้ดูใกล้ๆครับผม <laughs> ต้องบอกว่าอะไรจะขนาดนั้นฝีมือของ อ่าช่างศิลป์ไทย เป็นช่างศิลป์ที่มีความรู้แบบใช้โปรแกรมสมัยใหม่ด้วยครับ โอ้โห ใครได้ใส่ไปนี่สุดๆนะครับ ขายมีราคาด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนบ้านนี่คงจะรอซื้อล่ะ จะซื้อไหวหรือเปล่า เพราะถ้าทางจะราคาแรงอยู่นะครับ แต่ว่าทำเองก็คงจะยาก <laughs> เว้นแต่ว่าเขาขโมยไฟล์เราไป ดังนั้นไฟล์ สาม ดี นี่สำคัญเลย โอ้โหเนี่ยครับ อะไรมันจะละเอียดขนาดนั้น ยกนิ้วให้นะครับ ยกให้กี่นิ้วดี สิบนิ้วไปเลย ดูความละเอียดครับ คือชื่นชมมากๆ แล้วก็อยากจะเผยแพร่ให้ทางผู้ช่องทางผู้ติดตามของผมได้ทราบนะครับว่าเราทำได้ขนาดนี้แล้ว จากเรื่องของใช้โปรแกรมมาช่วยในงานฝีมือของไทย เอาโปรแกรมของ ที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับ พวกโปรแกรม สาม ดี โอ้โห สุดๆเลยทีเดียว แน่นอนครับ ในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยเขาก็มีการทำหัวโขนแบบนี้แหละ การทำหัวโขนที่เป็นอะไรที่วิจิตรบรรจง เท่าที่จะหาเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำให้มันสวยได้ แล้วตอนนี้มีเครื่องมือสมัยใหม่มา เราก็เอามาประยุกต์เข้ากับงานของไทย โอ้โห สุดๆนะครับ อยากจะให้ช่วยแชร์ช่วยกันเผยแพร่ว่าเราทำได้ขนาดนี้ ต่อให้ทางเพื่อนบ้านจะเคลมอะไรเนี่ยไม่มีผลนะครับ เพราะว่าเขาทำไม่ได้เอง งานละเอียดมากๆนะครับ ตะลึงเลย นี่ไม่ใช่ เอ ไอ นะครับ นี่ของจริงเลย แต่ว่าเราทำในคอมพิวเตอร์ก่อน เพื่อนบ้านเราเห็นแบบนี้นี่ต้องกรี๊ดอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไง คือการจะคงไว้หรือจะรักษาอนุรักษ์พวกงานวิจิตรศิลป์หรือพวกหัวโขนอะไรต่างๆ หรือจะต่อยอดพัฒนาไปเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับองค์ความรู้อย่างเดียว มันต้องรู้จักต่อยอดด้วยนะครับ คุณมีองค์ความรู้แต่ว่าคุณไม่แตกฉาน คุณก็ต่อไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีความรู้แล้วก็มีแตกความแตกฉานได้นะครับ โอ้โห มันไปไกลมากๆ แบบเนี้ยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เลยนะครับ เอาไปขายต่างชาติเนี่ยชื่นชอบแน่ๆ ก็ให้ดูความวิจิตรแบบ Full เอช ดี ครับ มันอะไรจะละเอียดยิบขนาดนั้น ทึ่งในฝีมือมากๆครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเป็นวิธีด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ